สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แก้เบี้ยคู่ริมด้วยหมากสูตร
วันนี้เราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณม้าอาชานะ ผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,609 นะครับ ก็วันนี้นะฮะคุณม้าอาชาเขานะเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นนะเขาขอเป็นเดินก่อนนะครับ ผมฝ่ายสีขาวนะฮะก็เป็นฝ่ายตั้งรับไปนะครับ วันนี้คุณม้าอาชานะครับ ก็เป็นม้ายงขวามานะครับ ช่างยันก็เป็นม้ายงขวานะครับนะฮะเขาเล่นเป็นขุนวังใน ผมก็ขุนวังในด้วยนะครับ แต่นี้ก็เปิดทั้งสองฝ่ายมานะครับ โอ้โห เล่นเบี้ยคู่ริมมาเลยนะครับ ก็เล่นเบี้ยคู่ริมก็ต้องกินตัดเข้าไปนะฮะแทงเม็ดเข้าไปนะครับคนก็เสียทรงนะครับตำแหน่งตรงนี้นะฮะมันจะเป็นหมากสูตรอย่างที่ผมเคยลงไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แต่อาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับ เพราะว่ารูปหมากในการเดินเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในแนวต่างๆได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเค้าโครงนะฮะรูปทรงเดิมนะครับ ที่ผมเคยเล่นอยู่นะฮะเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ แก้เบี้ยคู่ริมนะครับ มันจะมีหลายๆแต้มนะครับตำแหน่งตรงนี้ก็นะด้านขวามือเราก็ยังเล่นเป็นคล้ายๆทรงเดิมได้นะครับ ก็เปิดม้าออกไปนะครับนะเดี๋ยวก็เราจะใช้โคนขึ้นไปนะครับ ใช้โคนใช้ม้าขึ้นไปยืนแท่นนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าคุณม้าอาชาเขาจะแก้ยังไงนะครับนะฮะคือตอนนี้สีขาวเนี่ยเราเป็นรองทีเดินนะครับ เพราะว่าเราได้เดินที่หลังนะครับ สีดำเดินก่อนนะฮะตำแหน่งนี้เขาก็พยายามปรับโครงสร้างม้าขวาเป็นม้าเทียมไปนะครับตำแหน่งตรงนี้ผมก็พยายามขึ้นไปนะทำลายโจมตีตรงนี้นะแต่ก็ไปไม่ได้ครับเขาแทงเบี้ยนะปิดการโจมตีเลยนะครับ ผมก็คนตรงนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ เมื่อไม่ได้ใช้ก็ต้องออกนะออกตรงกลางนะครับเพราะตรงกลางจะมีแนวของช่องทางเรือนะครับตำแหน่งตรงนี้ก็ขู่ซ้อเรือไปนะครับนะขู่ซ้อเรือเลยนะเขาใช้เรือมาจับแต้มตรงนี้นะครับ ผมเห็นนะว่ามันมีตำแหน่งที่ม้าไปจับตรงขั้วลูกคาดนะครับแล้วก็ขั้วลูกคาด3เรือ2ลำเลยนะฮะก็ใช้ม้าขึ้นไปนะครับ ใช้ม้าขึ้นไปเสริม ตำแหน่งตรงนี้เขาต้องแก้แล้วนะครับเพราะว่า ถ้าแก้ไม่ดีก็โดนตีลูกคาดนะครับ ดูสิครับว่าคุณม้าอาชาเขาจะแก้แบบไหนนะฮะ เนี่ยนะ ก่อนหน้านี้ผมก็กะว่าจะใช้เรือมากดซ้อนนะโจมตีตรงกลางเลยนะครับแต่แต้มตรงนี้นะเราเห็นก่อนนะฮะเราก็เดินไปก่อนนะครับ ลองดูว่าคุณอาชาเขาจะแก้ตรงไหนนะโอ้เขาขายเม็ดนะครับ เขาขายเม็ดแต้มนี้ก็กินเข้าไปนะ กินเข้าไป เขาใช้อะไรกินนะฮะ โอ้โหเขาขายก่อนเฉยๆนะฮะแล้วเขาจะใช้คนมากินม้าเรา เป็นแต้มที่น่าสนใจมากๆเลยครับนะลักษณะนี้นะครับ เล่นหมากรุกก็ ต้องพยายามหาแต้มประหลาดแปลกๆไว้นะครับ แต่ก็ผมก็ไม่กลัวนะ กินม้าไปก็ ผมก็ใช้ นะ ใช้ เม็ดนะ เม็ดกินเบี้ยเข้าไปนะเขากินม้าแล้วก็กินม้าเข้าไปนะ กินโคนเข้าไปไม่ใช่กินม้านะครับกินแต้มนี้เข้าไปนะเขาถอยหลังไปกินก็โดนลูกคาดนะครับ เขาทำถูกแล้วนะครับเพราะว่าก็ต้องแก้แบบนี้นะแล้วก็เขาจะหนีเรือประมาณนั้นนะก็กินแลกกันไปครับ แต้มตรงนี้นะฮะ ประสิทธิภาพของโคนด้านซ้ายมือเราไม่ได้ใช้เลยนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามันไปยืนริมกระดานซะนะกว่าจะหมุนกว่าจะวนมานะครับมันก็ อีกใช้เวลาอีกนานเลยนะครับ มันอยู่ นอกการลบนะครับ เดี๋ยวก็มันก็อาจจะมีแต้มอื่นๆนะครับ ลองดูนะฮะ แต่มีเขาโดด มานะจับเบี้ยด้านขวามือเรา ผมก็ ถอยนะ ถอยเม็ดนะครับหวังตีลูกคาดนะครับนะเข้าตำแหน่งเดิมตาเดิมนะครับ แต้มนี้นะฮะก็ เขาถอยขุนนะครับผมก็ ใช้เรือใช้ม้าไปจับเรือนะครับนะใช้ม้าไปจับเรือ นะแต้มนี้ต้องจับเรือนะครับ ก็ พอดีว่า ใช้ม้าไปจับเรือนะเรา เขาก็กินเรือเราก่อนนะครับก็ เขากินลูกด้วยนะ ก็ต้องกินด้วยนะใช้อะไรดี ใช้โคนหรือใช้ ขุนดีนะครับแต้มนี้นะ ก็ยึกยักพอสมควรนะ แต้มตรงนี้ตรงกลางกระดานก็ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมากนะครับเพียงแต่ว่า เขามีม้า2ตัวนะครับยืนได้สวยงาม โอ้แต้มตรงนี้เขามากด ขุนนี่ลำบากมากนะครับเห็นไหมฮะเขาจะใช้ม้านะครับกิน นะ กินเบี้ยตรงนี้นะครับนะแล้วเราใช้เม็ดกินแล้วก็ ม้าเรามีโอกาสขาดได้นะครับเพื่อนๆฮะเห็นไหมฮะ ถ้าเขาเปิดม้าตัวล่างนะครับ แต้มตรงนี้นะอย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้อง หมุนม้าก่อนนะฮะหมุนม้าก่อน นะครับ เพื่อป้องกันเขาเปิดนะครับ นะฮะเขาเปิดมาจริงๆเห็นไหมฮะ นะแล้วแต้มนี้เขาจะเปิดลุกด้วย โอ้โหเปิดลุกด้วยนะครับ ผมก็ ขยับนะ ขยับไปด้านข้าง นะขยับไปด้านข้างนะ ก็จะทำยังไงต่อดี โคนด้านซ้ายเราไม่ได้ใช้เลยนะตำแหน่งตรงนี้นะ โอ้เขาตีลุกเข้ามานะครับตีลุกก็ ต้องกินเข้าไปเลยครับมันยืนอันตรายอยู่นะฮะ กินเข้าไปเลยนะครับเบี้ยมันก็อันตรายกว่าม้าหน่อย นะ แต่ตรงนี้ก็เขากินหงายเข้าไปเขาก็ได้เบี้ยหงายนะครับก็หมากก็ดูยัง โอเคนะยังพอสูสีแต่เพียงแต่ว่าโคนเราไม่ได้ใช้แค่นั้นเอง แต่ตรงนี้ก็พยายามออกมาโจมตีเขาบ้างนะครับ เดี๋ยวเบี้ยด้านขวามือนะตรงเม็ดก็พยายาม เข็นขึ้นไปหงายให้ได้นะครับ ตรงนี้ผมต้องเอา เขาเรียกต้องเอา เรือมาลองนะมาลองเบี้ยไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันขาดนะถ้าขาดปุ๊บเนี่ย มันจะเสียหมดทุกตัวเลยนะ ผมก็มาผูกไว้ก่อนนะครับ ก็พยายามเอาม้าขึ้นไปโจมตีเขา บ้างนะครับ แต้มตรงนี้นะผม เห็นว่าไอ้โคนตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมก็กะจะกินเบี้ยแล้วก็จะหงายนะครับนะแต้มตรงนี้นะฮะ แต่ยังไม่เอาดีกว่านะครับแต้มตรงนี้มีคิดไว้ในใจอยู่แล้วนะครับ นะผม เอาขึ้นไปช่วยพวกกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกจะไม่ค่อยดีนะครับ นะ แต้มนี้เขาก็ มาอีกแล้วนะครับม้านะ เขาจะใช้โคนมานะตามตำแหน่งนะครับ เขาจะใช้โคนเลื้อยมานะครับ ผมก็ต้องหาวิธีการป้องกันด้วยนะหมากรุกนะ ลุกด้วยนะแล้วก็ต้องป้องกันเขาไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าโจมตีอย่างเดียวนะครับต้องหาแนวทางป้องกันการป้องกันเขาไว้ด้วยนะ เพราะว่า โคนเขาขึ้นมานะฮะเราจะใช้อะไรรับโคน นะก็ต้องว่ากันไป ตรงนี้ผมเห็นว่าโคนมันขึ้นไม่ได้นะครับผมก็เลยนะฮะใช้ม้ามากิน เบี้ยไปก่อน ใช้ม้ามากินเบี้ยไปก่อนนะฮะเพื่อจะได้ดันเบี้ยขึ้นไปหงายได้นะ แต่ก็มา เขาเรียกอะไรอ่ะ มาบังตาม้าเรา นะฮะ แล้วก็แต้มที่ผมบอกนะครับที่จะกินไม่กินก็ตำแหน่งนี้ก็กินเบี้ยเข้าไปแล้วก็หงายนะครับเขาก็หนีนะครับตำแหน่งตรงนี้ เมื่อหนีเข้าไปแล้วนะ ผมก็อยากจะใช้เรือออกไป ที่กว้างนะครับนะฮะเพราะว่าอยู่ด้านหลังเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็คุ้มกันเบี้ยได้ตัวเดียวนะครับแต่ตอนนี้เขามาโจมตีเบี้ยเราไม่ได้ด้วยก็ใช้เรือออกไปก่อน ใช้เรือออกไปก่อนเลยนะฮะ เขาก็พยายามขึ้นมานะครับ ผมก็ถอยออกมาก่อนนะครับถอยออกมาก่อนโอ้โหแต้มนี้เขามากดม้า มากดม้าเรานะม้าเราหนีไม่ได้ใช่ไหม ก็ ขนขึ้นไปผูกไว้นะฮะขนขึ้นไปผูกไว้เลย เดี๋ยวใช้ม้ากลับมาด้านหลังขุนได้นะ ก็ต้องลองดูอีกทีนึง แต่นี้เขาใช้ขุนขึ้นมาก็นะฮะผมจะใช้ เรือนะ ไปโจมตีม้านะเผื่อจะไปลุกเขาได้นะเพื่อจะกินเรือ แต่นี้เขาใช้ ม้ากลับไปนะครับ มีตำแหน่งที่ผมใช้เม็ดแทงโคนกับม้าได้นะครับนะแต่ด้วยความว่า ผมอยากจะกินเรือเขาฟรีๆนะฮะนะแต้มตรงนี้นะ แทงได้นะครับ แทงเขากินเรากินนะโอ้โหมันก็ดีนะฮะ แต่ได้ว่าผมอยากจะเอาเรือไปตีลุกนะฮะเพราะเรือด้านขวามือเขาขาด ไม่มีอะไรผูกอยู่นะฮะ ก็เลย นะครับขยับเรือไปด้านข้างพอดีจังหวะม้ามายืนนะตีลุกเขาไม่ได้พอดีนะครับ โอ้ไม่เป็นไรครับหาแต้มใหม่นะครับ ก็คิดกันไปนะครับ คิดให้เยอะๆนะฮะคิดให้เกินๆไว้ก่อนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะคิดเข้าข้างตัวเองทั้งนั้นแหละครับนะเพื่อนๆ แต่นี้ก็นะม้าไม่ได้ใช้นะครับ จะแทงเม็ดเอาเม็ดแทงก่อนไหม เม็ดแทงโคนก่อนนะฮะให้โคนกลับไปนะฮะ โคนกลับไปแล้วก็เราก็ขยายม้าได้แล้วนะครับนะเรือก็ตีลุกไม่ได้นะตำแหน่งตามเม็ดเราด้วย นะแต้มตรงนี้ นะผมก็ใช้ม้ากลับมานะครับ ม้ากลับมาจังหวะมีตีลุกเขาได้นะครับโอ้โหก่อกวนได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วตัวเขาค่อนข้างจะติดติดกันนะครับออกไม่ได้เรือเราก็จะออกลำบากนะครับ ตรงนี้ คุณอาชาจะไปยังไงดีนะ แต่ตรงนี้นะ เขาใช้ ขุนนะ มาติดเรือผมก็ตีลุกไปก่อนโอ้โหเบี้ยเรา ม้าถ้าเขาใช้ม้ากินนะเรือเราขาดด้วยนะครับ จังหวะตรงนี้นะเขากลับมานี่ผมเห็นจังหวะมันลุกคาดเลยครับเห็นไหมฮะเราตีลุก เขาหนีแต้มอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าม้าเขาขาดนะครับแต้มนี้ก็ตีลุกคาดเข้าไปนะครับนะ เขาก็กลับมา ตรงนี้ผมเสียดายเบี้ยนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็เลยยังไม่ได้กินเรือนะก็เอาใช้เรือกินม้าไปก่อนนะเสียดายเบี้ยแล้วก็มากินนะครับเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยตัวน่าจะ พอนะพอในการเข้าทำนะครับในการชนะได้เพราะว่าเบี้ยเราเยอะเบี้ยเราเยอะนะ พอดีดูไปดูมาไอ้เบี้ยด้านซ้ายมือของเรานี่อาจจะขาดได้นะแต่เขายังเข้าไม่ได้นะเพราะว่าขุนเขาต้องจะเข้าไปเขาก็ต้องอ้อมนะฮะต้องอ้อม ไปได้ไปอีกหลายตาว่าง่ายๆนะครับแต่ตรงนี้ก็พยายามหมุนม้ามาช่วยเบี้ย มาแล้วขุนมาแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะเสียเบี้ยไปตัวหนึ่ง เรายังมีอีกประมาณ4ตัวนะเม็ดก็น่าจะ พอได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็พยายามใช้ขุนบีบเข้าไปนะครับเขากินเลยครับ เขากินเลยก็ใช้ขุนติดนะติดโคนเข้าไปนะครับโคนหนีก็กินเบี้ยเอา เขายอมแพ้ไปเลยครับเพื่อนๆฮะเพราะว่า ตัวเยอะจัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆนะฮะรบกวนนะฮะช่วยกันคอมเมนต์มาพูดคุยนะกันบ้างนะครับจะได้ไม่เหงานะครับนะ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ